สวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีการทำแกลบดำแบบบ้านๆนะครับง่ายๆ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายครับ มีเท่าที่เรามีนะครับคือสังกะสีไม้ ลวดอะไรก็มัดเข้าไปนะครับ ด้านในก็จะเป็น สังกะสีเหมือนกันครับปกติเขาใช้ปี๊บ แต่ผมไม่มีปี๊บผมก็ใช้สังกะสีม้วนๆแล้วก็เจาะรูไว้แล้วก็สุมไฟข้างในนะครับแล้วก็ทำปล่องไฟยื่นขึ้นมาเพื่อจะให้ไฟเนี่ย ไม่ไปจุดติดกับแกบที่เราใส่นะครับอ่ามันไม่ได้ติดไม่ได้ลุกนะครับมันก็จะระอุใช้ความร้อนในการระอุข้างในเผาผลาญข้างนอก นะครับ วิธีนี้ใช้ได้ครับผม ผมทำเป็นประจำแล้วครับเพราะที่บ้านใช้แกบเยอะ ทำทานตะวันอ่อนบ้าง เพาะกล้า กระท่อมบ้างมันต้องใช้ครับ ซื้อเขาก็แพงนะครับกระสอบละร้อย แต่นี่เราทำเอง ลดต้นทุนไปเยอะ นะ นี่ดูกันชัดๆนะครับ ไฟก็จะพุ่ง เนี่ยไม่ไหม้นะครับด้านนอก ด้านนอกก็จะเริ่มที่จะระอุขึ้นมานิดๆหน่อยๆมันก็จะลามแบบไฟลามทุ่งนะครับ ไม่ได้ยากอะไรหลักการมัน เออ ผมก็ดูใน YouTube นะครับก็ลองผิดลองถูกมาสองสามครั้ง แต่ก็ได้ผลดีวิธีนี้นะครับ โอเคท่านใดจะลองก็มาใช้ทำได้นะครับ อืมไม่มีปัญหาเลยปี๊บนี่นะครับง่ายที่สุดนี่ ปี๊บเจาะรู สุมไฟ ใส่ท่อเทแกบ จบ ง่าย นะครับแกบดำชัวร์ สิบห้าชั่วโมง แปดโมงเช้ามาดู โอเคมัน ใช้ได้นะครับ ผมทำมาละสำเร็จละโอเคสวัสดีครับ